สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับช่องของ ที อาร์ Gamer อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาทำคลิปสุ่ม เอ่อว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ในกิจกรรมของซาสึเกะนะครับผม แฮ่ซาสึเกะอะไรล่ะ ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษครับลงลงผิดลงถูกนิดหน่อยครับ คือวันนี้เรามาสุ่มในส่วนของทางด้านคาคาชิ อะไรเนี่ยไปซาสึเกะเฉย สงสัยหมกมุ่นเกินไปขอโทษทีนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาสุ่มในส่วนของทางด้านส่วนลด คาคาชิกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง เอ้า โอ้โหทุกคน โอ้โหอื้อหือหัวร้อนเลย หัวร้อนเลยจังหวะนี้ หัวร้อนเลย ทุกคนคือผม คือผมสุ่มแล้วผมได้แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ คือผมลืมกดอัด ใช่ครับ ผมลืมกดอัดคลิป ลืมกดอัดคลิปจริงๆ ซึ่งผมซื้อกล่องนี่ไปสิบกล่องยังไม่เปิด แล้วก็ซื้อตั๋ว ของซาสึเกะไปยี่สิบใบ ยี่สิบตั๋ว แล้วก็อาจ ลืมมาไม่ได้กดอ่านนะ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม ให้อภัยผมด้วยนะ คือผมไม่ได้ดูอะไรเลย ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเราก็จะอันนี้คืออะไรอ่ะ มันเหลือเท่าไหร่อ่ะ อีกยี่สิบ ยี่สิบเอ้ยไม่อีกสิบเพชรปะอีกสิบเพชร เออ ไม่รู้ซื้ออะไร ซื้อนี่นะสุ่มเล่น ก็ผมเคยเปิดกล่องนี้แล้วนะ เอาไว้บอ ใครสามารถสามารถลดไปดูได้นะ สามารถกดไปที่ช่องผมแล้วก็เลื่อนลงดูได้ อ่ะ เรามาซื้อกันเลยดีกว่าในส่วนของท่าทาง โคตรเฟี้ยว ท่าทางไล่คาถา ท่าประจำศาลอิน What โต้ไปนอนเถอะ ผมอ่านชื่อท่ายังผิดอ่ะดูดิ ท่าประสานอิน เบอร์เกินอ่ะ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม และนี่คือชุดของอาจารย์คาคาชิ เราจะมาซื้อกันเลย ไม่ต้องลีลา ก็มันไม่มีอะไรให้ซื้ออะเราต้องซื้อเท่าไหร่อ่ะร้อยยี่สิบเพชรเหมือนเดิม แล้วก็ซื้อ skin ลบไปเลยแล้วกัน ได้ละสวมใส่ โอ้ หมดยั่งเกลือ ซื้อเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงขี้เกียจแล้วตอนเนี้ย อยากร้องไห้อ่ะ คือ โอ้ โอ้โห เปิดเลย เอ้ย จากเก้าร้อยเพชรเหลือสองร้อยเออ เอากามากุนตะเลย ผมมีครบสี่ชิ้น เหลือแค่คาคาชิ เอ้ย เหลือแค่ซาสึเกะ ก็รับไปเลยแล้วกันในส่วนของทางด้านท่าอัญเชิญกามากุนตะ ว้าวเฟี้ยวครับผม โคตรเท่ เหนื่อยใจเหลือเกิน ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ทั้งบน YouTube TikTok แล้วก็ Fuencer Fuencer อะไรวะ ผมอัดตอนห้าทุ่มจะเที่ยงคืนเพราะเบอร์อะไรขนาดนั้นเนี่ย นี่ผมควรกินกาแฟตอนอัดคลิปมาเนี่ย ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำให้ผมไม่เบลอกันด้วยนะครับ ถ้าคลิปต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากรับชมกันด้วยนะครับผม ผมอยากจะไปถึง ถ้าเป็น TikTok อยากถึง สี่ร้อย ผู้ติดตามไวๆ แล้วก็ถ้าเป็นใน YouTube ก็อยากถึง สามร้อย ผู้ติดตามไวๆนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ ทุกคน <laughs> ยังไม่จบ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปไหน ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกอัน ยังเหลืออีกอัน ลืม ลืมไปว่าเราซื้อมาแล้ว คือในส่วนของทางด้านกล่องสุ่ม skin นะครับผม skin ไม่ กล่องสุ่มชุดนะครับผม เอ้ย เอ่อ แป๊บนึง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง นี่ครับ เราซื้อมาสิบกล่อง เราจะมาลุ้นว่าเราจะได้ถาวรอันหนึ่งไหม ขอให้ได้ชุดพอ คือวันนี้ดวงเกลือมาก ไอ ดี รอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ ดี หลัก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ คืออยากร้องไห้มากเลยตอนเนี้ย มา สิบกล่องเปิดไปเลย เราไม่ลีลา เพราะว่าคนดู เดี๋ยวโดนคนดูบ่น ไป ฮึบ เฮ้ย โอ้ย อยากร้องไห้เหลือเกิน กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย พอแค่นี้นะ เกลือมาก